สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ผลชิ้นเนื้อผ่านตัดสองกล้องของดิฉันเป็นยังไงบ้างคะ
ผลชิ้นเนื้อก็ดีนะครับ ไม่มีเนื้อร้าย แล้วก็เป็นเนื้องอกรังไข่ชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าเดอร์มอยด์ครับ เนื้องอกเดอร์มอยด์เนี่ยมันก็มีส่วนประกอบของผมขนและเล็บ
ฮะ มีขนผม มีคนเสกของเข้าดิฉันเหรอคะ
อืมเปล่าเปล่าครับ มันเป็นเนื้องอกรังไข่ชนิดหนึ่งซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้แล้วก็เกิดขึ้นเอง เวลาตกไข่ออกมาแล้วก็จะมาเจอกับอสุจิ แล้วเขาก็จะผสมกันแล้วก็พัฒนาต่อไปกลายเป็นตัวอ่อน แล้วก็เป็นเด็กออกมา เขาก็จะพัฒนาเป็นเนื้อเยื่อสามชั้นนะครับ ชั้นนอกก็จะสร้างออกมาเป็นผมขนและเล็บ
อืม
ชั้นกลางก็จะเป็นกล้ามเนื้อกระดูกและข้อต่อ ส่วนชั้นในก็จะเป็นเยื่อบุทางเดินอาหารซากสารที่เป็นมูกแล้วก็เป็นเมือก เนื้องอกเดอร์มอยด์ก็มีลักษณะทั้งสามชั้นนี้ครับ ก็สามารถเกิดขึ้นได้เป็นเนื้องอกธรรมดาแค่นั้นเองครับ
อ๋อ ตกใจหมดเลยนึกว่าจะต้องไปหาหมอผีมาเอาของออกจากคาดิฉันแล้ว
แล้วคุณอุ๊ผ่าตัดเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ยดีมากเลยค่ะวันแรกมานี่เดินแบบได้สองสามก้าวนี่ก็คือเดินได้สะดวกเลยแผลเล็กเจ็บน้อยมากตั้งตอนที่ผ่าตัดคลอดเนี่ยเจ็บมากกว่าอีกนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแผลเห็นไม่ชัดด้วยมั่นใจในการที่จะซื้อชุดบิกินี่ใส่ค่ะทันค่ะ
อืม
<laughs> รักษาได้ทุกโรคไหมคะคุณหมอผ่าตัดสองกล้องแบบนี้
ก็ยังไม่สามารถผ่าตัดผ่านกล้องรักษาได้ทุกโรคนะครับ
อื
ก็กรณีก้อนใหญ่ผ่ายาก
ม
การผ่าตัดผ่านกล้องเนี้ยสู้ไม่ได้เลยครับ การตรวจภายในถามประวัติ แล้วก็ตรวจอัลตราซาวด์ครับ มันจะบอกได้คร่าวๆแค่นั้นเอง แต่ไม่สามารถบอกเรื่องพังผืดได้
อื ม
เวลาการผ่าตัดจริงนะครับ เราก็จะเจาะรูก่อนหนึ่งรูเข้าไปในท้องส่องกล้องเข้าไปดู แล้วก็ใส่เครื่องกระดกมดลูกนะครับ เข้าไป แล้วก็ลองโยกมดลูกดูว่าสามารถโยกได้ไหม
อื
น่าจะผ่าตัดได้ไหม
ม
ถ้าประเมินแล้วคิดว่าผ่าตัดได้ เราก็จะเจาะรูที่เหลือแล้วก็ใส่เครื่องมือผ่าตัดต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าประเมินแล้วว่าอุ๊ยไม่สามารถผ่าตัดได้ เราก็จะเอาเครื่องมือผ่าตัดผ่านกล้องออก แล้วก็ผ่าตัดเปิดหน้าท้อง
อื ม
เพราะว่าโรคนี้ยังไงก็ต้องรักษาด้วยการผ่าตัดอยู่ดี ผมก็อยากให้ผู้ป่วยเนี่ยเขาเข้าใจในส่วนนี้ แล้วก็เตรียมเผื่อใจเอาไว้ด้วยว่าเผื่อสำหรับการผ่าตัดไม่ได้อะครับ
อืม รักษาโรคอะไรได้บ้างนะคะคุณหมออยากถามเป็นความรู้อะค่ะ
ก็สามารถเอาไปรักษาได้หลายโรคเลยครับ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของอวัยวะเนาะ
อืม
ถ้าเป็นที่รังไข่นะครับ ก็อาจจะเอามาผ่าตัดเพื่อรักษายกตัวอย่างเช่นโรคเดอร์มอยด์ซีสต์ที่ผ่าตัดคุณอุไปครับ หรือว่าเป็นโรคช็อกโกแลตซีสต์ที่รังไข่ก็สามารถผ่าตัดได้ ในกรณีที่เป็นโรคที่ท่อนำไข่นะครับ เช่นท้องนอกมดลูก เราก็สามารถเอามาผ่าตัดผ่านกล้องได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น ที่มดลูกนะครับ เช่น เนื้องอกมดลูก หรือโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ในกรณีที่ก้อนใหญ่ไม่มาก ก็สามารถใช้การผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชเอามาผ่าตัดเพื่อรักษาได้เช่นกันครับ
ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้างอะคะ
มีข้อดีก็คือแผลเล็กเจ็บน้อย พักฟื้นสั้นกลับบ้านเร็ว แต่ก็มีข้อจำกัดนะครับ ก็คือก้อนใหญ่
อื
ผ่ายากจะไม่สามารถทำได้
ม
ยังไงก็ตามอยากจะให้ผู้ป่วยแล้วก็แพทย์เนี่ยมาตรวจร่างกายถามประวัติแล้วก็เลือกชนิดการผ่าตัดร่วมกัน โดยเราจะคำนึงถึงประโยชน์ของผู้ป่วยเป็นสำคัญครับ ผ่าตัดปลอดภัย
มั่นใจ
มั่นใจที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา
ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา